ใครๆก็อยากรู้บ้านพักตากอากาศเขาใหญ่ของญาญ่า อุรัสยา สวยอลังการขนาดไหน เห็นแล้วแทบไม่อยากกลับกรุงเทพเลยทีเดียว แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ เดี๋ยวบอก เชื่อว่าหลายคนที่ติดตามอินสตาแกรมของแม่ปลา คุณแม่สุดน่ารักของญาญ่า อุรัสยาคงจะรู้สึกสดชื่นไปกับทุกภาพที่แม่ปลาโพสต์อยู่เสมอล่าสุดแม่ปลาก็ได้โพสต์ภาพน่ารักน่ารักแซวคุณสามีที่นั่งรอภรรยาจัดบ้านเสร็จ ภรรยาจัดบ้านก็ต้องรอหน่อย เข้าใจ daddy เลย พร้อมจัดเต็มอาหารอร่อยๆให้คุณสามีแบบเต็มโต๊ะไปเลย แต่ที่พิเศษสุดๆในโพสต์นี้คือเราได้เห็นภาพบรรยากาศบ้านพักตากอากาศที่เขาใหญ่ของครอบครัวญาญ่า ซึ่งตกแต่งภายในด้วยโทนสีขาวอบอุ่นสบายตา ชวนให้รู้สึกผ่อนคลายอย่างมากแต่ความสวยงามของบ้านยังไม่หมดแค่นั้น เพราะในโพสต์นี้เรายังได้เห็นวิวทิวทัศน์อันงดงามรอบๆบ้านที่รายล้อมไปด้วยภูเขาสีเขียวขจีและที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าคือมีน้ำตกไหลผ่าน ได้ยินเสียงน้ำตกชัดเจนเลยทีเดียว ธรรมชาติบำบัดของจริง แม่ปลาได้เขียนแคปชั่นน่ารักประกอบภาพไว้ว่า พี่เขาหิวนั่งรอแม่จัดชั้นจัดบ้านแม่เลยจัดให้เต็มโต๊ะเขาใหญ่น้ำตกเสียงดังสดชื่น หลังจากที่แม่ปลาโพสต์ภาพเหล่านี้ก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันอย่างมากมายเช่น สวยจัง daddy คงชอบนะคะ สวยมากๆวิวบรรยากาศเลยละ คุณแม่กับ daddy กับบ้านใหม่ สวยใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆ สีเขียวสดชื่นจังค่ะ สวยน่าอยู่มากค่ะ แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ หลายคนอาจจะมองว่าบ้านพักตากอากาศหลังนี้เป็นเพียงที่พักผ่อนสำหรับครอบครัวแต่บางคนก็อาจจะมองว่านี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะทำเลที่ตั้งดีเยี่ยมใกล้ชิดธรรมชาติ และมีศักยภาพในการปล่อยเช่าหรือพัฒนาเป็นธุรกิจที่พักได้ในอนาคตคุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม การมีบ้านพักตากอากาศที่เขาใหญ่ ไม่ได้หมายถึงแค่ความสะดวกสบาย ในการพักผ่อนเท่านั้นแต่ยังหมายถึงการได้ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวได้สัมผัสธรรมชาติบริสุทธิ์และได้สร้างความทรงจำดีๆที่ไม่อาจประเมินค่าได้คุณคิดว่าการมีบ้านพักตากอากาศคุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่ หรือว่าการเช่าที่พักเป็นครั้งคราวก็เพียงพอแล้ว ลองแสดงความคิดเห็นกันได้เลย